ตอนที่ 267 ชื่อตอนว่า พวกทาส ถ้าท่านต้องการวัตถุดิบที่มีค่าเหล่านี้ ท่านต้องไปที่กลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 เนื่องจากเป็นวัตถุดิบที่หาได้ยาก ช่างฝีมือเผ่ามายาที่ขายหน้ากากที่อยู่ในตลาดพันกล่าวออกมา นี่คือหน้ากากพืช มันทำมาจากใบไม้บางๆ เมื่อถูกวางไว้บนใบหน้า ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เปลี่ยนรูปลักษณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันยังสามารถเปลี่ยนเพศของคนได้ เปลี่ยนชายให้เป็นหญิงได้ พอฮั่นหลางต้องการทราบว่าใบไม้แปลกๆเหล่านี้มาจากที่ไหน ช่างฝีมือเผ่ามายาก็เริ่มพูดถึงกลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 กลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 ที่นั่นคืออะไร ฮั่นหลางพันถามหมาเจ้าจีที่อยู่ข้างๆเขา หลังจากที่จ่ายเงินไป 40,000 เหรียญเพื่อซื้อหน้ากากนี้ หมาเจ้าจีก็ตอบออกไปว่า กลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกเราเผ่ามายา เป็นสถานที่ที่เกิด เช่นเดียวกับสุสานสำหรับเผ่ามายาที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ มีพืช สัตว์ และธาตุมากมาย ที่ปลูกอยู่ในกลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 มันเป็นที่มาของของเวทมนต์และวัตถุดิบที่มีค่ามากที่สุด ข้าสามารถไปที่กลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 ได้หรือไม่ แน่นอนว่าไม่ได้ หมาเจ้าจีพันกล่าวออกมาด้วยเสียงที่ชัดเจน และหนักแน่นว่ากลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 เป็นของราชาแฟนตาซีเนปจูน ทหารทุกคนเป็นคนในครอบครัวของเขา ท่านเป็นมนุษย์ย่อมไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แม้แต่เผ่ามายาของพวกเรา เฉพาะคนที่ดำรงตำแหน่งสูงของเผ่ามายาที่ยิ่งใหญ่จึงจะได้รับอนุญาตจากราชาแฟนตาซีเนปจูนเพื่อเข้าไปในกลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 ได้ฮั่นหลางขบริมฝีปากของเขา เขาทำการตรวจสอบผลึกแห่งความมืดที่เดลี่เฟสเป็นเวลา 3 วัน ตามที่ฮั่นหลางคาดการเอาไว้ สถานที่ที่ซ่อนผลึกย่อมอยู่ในสถานที่ที่ถูกล้อมไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาด กลุ่มดาวเคราะห์เดลี่เฟสทั้งหมด กลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 เป็นสถานที่ที่มีอาการของคลื่นพลังความมืดมากที่สุด ทุกคนอธิบายว่านี่คือความมหัศจรรย์ของดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผลึกแห่งความมืด แต่ปัญหาก็คือฮั่นหลางไม่สามารถเข้าไปได้ กำหนดเส้นตายคือคืนนี้ ถ้าเขายังไม่สามารถหาทางเข้าไปยังกลุ่มดาวเคราะห์ที่ 13 ได้ ข้าก็จะหาทางบุกเข้าไปเอง ฮั่นหลางพันคิดกับตัวเอง การลอบเข้าไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามายา มันไม่ใช่ความคิดที่ดี เพราะเผ่ามายาไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์ทั่วๆไป เผ่ามายามีประสิทธิภาพในการใช้เทคโนโลยีและสารพิษชนิดต่างๆ การเปลี่ยนร่างกาย ภาพลวงตา หุ่นเชิด ทักษะอัญเชิญต่างๆ เป็นต้น ด้วยเวทมนต์และพลังเหล่านี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำการต่อสู้ แม้พลังอำนาจของฮั่นหลางจะอยู่ในระดับเสมือนขุนศึกแล้ว แต่เขาก็ยังไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของตนเองได้ แต่ไม่มีวิธีอื่น ฮั่นหลางไม่สามารถเสียเวลาของเขาในเดลี่เฟสได้อีกต่อไป แม้หมาเจ้าจีกำลังสงสัยความตั้งใจของฮั่นหลาง มันเป็นเวลา3วันแล้ว และฮั่นหลางก็ยังไม่ได้จ้างลูกจ้างของเขาแม้แต่คนเดียว หรือว่าซื้อทาสคนใด เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับการที่เขามาอย่างที่แห่งนี้ เพื่อจ้างทหารรับจ้างสำหรับครอบครัวของเขา มันดูขัดแย้งกันอย่างมาก ลองไปตรวจสอบดูที่ตลาดทาสเถอะ บางทีข้าอาจจะหาสิ่งที่ข้าต้องการได้ในวันนี้ ฮั่นหลางพันพูดกับหมาเจ้าจี ตกลง หมาเจ้าจีรีบพาฮั่นหลางไปที่ตลาดทาส นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของฮั่นหลาง และหมาเจ้าจีก็รู้จักพ่อค้าทาสเป็นอย่างดี พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าฮั่นหลางมาที่นี่เพื่อว่าจ้างทหารรับจ้าง แต่เขามีมาตรฐานที่สูง มันเป็นเวลา3วันแล้ว แต่เขาก็ยังไม่มีใครที่เข้าตาฮั่นหลาง หมาเจ้าจีพันถามข้อมูลจากคนรอบๆ และรีบกลับไปที่ด้านข้างของฮั่นหลางและกล่าวว่า คนในตลาดบอกว่าจะมีทาสชั้นนำมาถึงที่ร้านหมายเลข 888 ในวันนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในองครักษ์ของราชาแมนดาลาที่ถูกจับตัวโดยราชาแฟนตาซีเนปจูน เขาถูกขายที่ร้าน 888 ฮั่นหลางพันขมวดคิ้วและถามออกไปด้วยความสงสัยว่า ราชาแมนดาลาเป็นหนึ่งใน3ราชา องครักษ์ส่วนตัวของเขาสามารถขายเป็นทาสได้ด้วยงั้นหรือ หมาเจ้าจีกล่าวว่า ข้าก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีคนบอกว่าทหารเหล่านี้คิดทรยศต่อราชาแฟนตาซีเนปจูน แม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนของราชาแมนดาลา แต่พวกเขาก็ต้องเชื่อฟังและแสดงความเคารพต่อราชาทั้งสาม ตอนนี้พวกเขากลายเป็นทาส โอกาสของเราได้มาถึงแล้ว ท่านไม่ได้กำลังมองหาสิ่งที่มีมาตรฐานสูงอยู่งั้นหรือ ถ้าพวกเขาสามารถเป็นองครักษ์ของราชาได้ พวกเขาทั้งหมดก็ต้องยอดเยี่ยมมาก พวกเขาจะมีประโยชน์อย่างมาก หากว่าท่านสามารถซื้อพวกเขาได้ ตามความเข้าใจของฮั่นหลาง เผ่ามายาไม่มีความผูกพันกันในด้านอารมณ์ แตกต่างจากพี่น้องของฮั่นหลางที่จะตายเพื่อฮั่นหลางได้ ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่มีเกี่ยวกับชนเผ่ามายา แม้แต่ในหมู่ครอบครัวของพวกเขาก็ตาม เช่นเดียวกับหมาเจ้าจีเป็นตัวอย่าง ครอบครัวของเขาสนับสนุนเขาในด้านวิชาการ อนุญาตให้เขาเป็นไกด์จนประสบความสำเร็จ แต่รายได้ครึ่งหนึ่งจะต้องถูกสงวนเอาไว้สำหรับครอบครัวของเขา เพื่อตอบแทนพวกเขาสำหรับการสนับสนุนของพวกเขาในอดีตที่ผ่านมา แม้กระทั่งเมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาก็จะต้องแจ้งให้พ่อกับแม่ของเขาทราบล่วงหน้า และจะต้องรอการอนุญาตก่อนที่เขาจะสามารถกลับบ้านได้ ค่าอาหารจะต้องคำนวณอย่างชัดเจน ทัศนคติที่เย็นชาของเผ่ามายานี้ คือการหลอมรวมความเป็นอิสระ พวกเขาไม่ได้พึ่งพาใคร ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว พวกเขาจะไม่ไว้วางใจใคร หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆ นี่คือวิถีของพวกเขาที่จะกลายเป็นมายาที่ยิ่งใหญ่ ฮั่นหลางตามหมาเจ้าจีไปที่ร้าน 188 เผ่ามายาเชื่อในโครงร่างของพวกเขา และยังเชื่อในตัวเลขนำโชค ร้านนี้มีอำนาจมากที่สุดในตลาดทาสกล่าวกันว่าเจ้าของร้านนี้รู้จักกับผู้คนเป็นจำนวนมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเขาสามารถหาทาสที่ดีที่สุดในตลาดนี้ได้ อย่างที่คาดไว้ นักรบชนชั้นสูงของเผ่ามายา 24 คน กลายเป็นทาสและยังคงสวมชุดเกราะอยู่ พวกเขาถูกใส่กุญแจมือ และนำตัวไปที่ตลาดทาสเพื่อขาย มันดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมาก นักรบเหล่านี้ใบหน้าพวกเขาทาสีดำ ยื่นหลังตรง คำชมเชยจากผู้คนรอบๆตัวของพวกเขา บอกว่านักรบเหล่านี้เป็นทาสที่ดีที่สุด ที่ทุกคนเคยเห็นในตลาดแห่งนี้ ฮันหลางพันคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก เพราะนักรบเหล่านี้เป็นองครักษ์ของราชาแมนดาลา และไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะจำพวกเขาได้ว่าเคยเป็นองครักษ์ที่ซื่อสัตย์ มีหลายคนอยากจะซื้อพวกเขาเอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงส่วนตัว ไว้เพียงแค่คอยมองปากและฟันของพวกเขา เราเห็นได้ชัดว่าเผ่ามายาไม่มีมนุษยธรรมเป็นอย่างมาก เจ้านายมองไปที่ทาสเหล่านี้ พวกเขาอยู่ในมาตรฐานของท่านหรือไม่ ภายในเผ่ามายา ราชาแมนดาลาและราชาชา ทั้งสองมีกองกำลังส่วนตัว คนละ1กองพล รวมทั้งหมด 24 คน ขณะที่ราชาแฟนตาซีเนปจูนมี 3 กองพล รวมกันทั้งหมด 36 คน บรรดาผู้ที่สามารถเป็นองครักษ์ได้ ไม่เพียงแต่มีทักษะการต่อสู้ที่ดี พวกเขายังมีความจงรักภักดี มีข่าวลือว่าทาสที่เป็นองครักษ์ของราชาแมนดาลา ได้รับการฝึกฝนด้วยตัวของเขาเอง และเขาก็มีร่างกายที่สามารถต้านทานพิษได้ทั้งหมด หมาเจ้าจียังคงยกย่องนักรบเหล่านี้ ฮันหลางรู้สึกตกใจ ถ้านักรบเหล่านี้มีร่างกายที่ทนต่อสารพิษสูง ดังนั้นการใช้สารพิษกับพวกเขา มันก็จะไม่ส่งผลใดๆเช่นเดียวกับเขางั้นหรือ มีความแตกต่างกันมากในความสามารถในการต่อสู้ ระหว่างฮั่นหลางในขณะที่ได้รับยาเสพติด และเมื่อเขาไม่ได้รับยาเสพติด นักรบทั้ง 24 คนนี้ก็ควรที่จะเหมือนกัน ข้าได้ยินมาว่ามี 20 คนที่เป็นนักรบระดับเสมือนขุนศึกขั้นกลาง หมาเจ้าจียังคงถามคำถามต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับฮั่นหลาง เราจะขายยกล็อตไม่ขายแยก แม้ว่าจะไม่มีป้ายราคา แต่มันก็ไม่ได้มีราคาที่ถูก ไม่ ราชาแฟนตาซีเนปจูนมี VIP มาตรวจสอบมาตรฐานสินค้า มันยากมากที่ราชาแฟนตาซีเนปจูนจะเชิญผู้เชี่ยวชาญการหลอมคนนี้มาได้ มีรายงานว่าผู้เชี่ยวชาญการหลอมคนนี้จะต้องเดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพื่อตรวจสอบอาวุธใหม่ให้ผู้เชี่ยวชาญการหลอม นี่เป็นเรื่องยากลำบาก เราไม่สามารถสู้กับ VIP ผู้เชี่ยวชาญในด้านการหลอมได้ เมื่อหมาเจ้าจีได้ยินข่าวนี้ เขาก็ถูมือของตนอย่างหงุดหงิด ในขณะที่เขายืนอยู่ข้างฮั่นหลาง นอกจากค่าธรรมเนียมรายวันแล้ว ไกด์ยังจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากลูกค้า นักรบเหล่านี้มีราคาแพง ดังนั้นหากว่าฮั่นหลางซื้อพวกเขา หมาเจ้าจีก็จะได้รับเงินเป็นจำนวนมาก ดังนั้นหมาเจ้าจีกังวลเกี่ยวกับฮั่นหลางที่เขาจะสูญเสียโอกาสในการซื้อทาสเหล่านี้ไป หลังจากที่ฮั่นหลางได้ยินว่าหมาเจ้าจีพูดอะไรออกมา เขาก็พลันพูดกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับแขกผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมงั้นหรือ เขาต้องไปที่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยราชาเนปจูนหลอมอาวุธระดับเทพเจ้าของเขาหรือไม่ ในขณะที่ครุ่นคิด ผู้เชี่ยวชาญการหลอมที่เป็น VIP ก็ได้มาถึงมายาที่ยิ่งใหญ่ ระดับชนชั้นที่สูงมากพอ พร้อมกับชายวัยกลางคนผิวดำที่มีคิ้วหนาและตาโต คิ้วของเขาดูเหมือนกับเป็นลักษณะพิเศษของเขา เช่นเดียวกับความหนาของคิ้วที่สามารถพบเห็นได้ในภาพเขียนสีน้ำมัน มันง่ายที่จะตัดสินใจว่าใครเป็นมายาที่ยิ่งใหญ่ ในเผ่ามายายิ่งเขามีอันดับสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีขนนกที่เต็มไปด้วยสีสันที่ดูสะดุดตามากขึ้นเท่านั้น นั่นคือที่ปรึกษาที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดของราชาแฟนตาซีเนปจูน นั่นดูโอ ดูเหมือนว่าราชาแฟนตาซีเนปจูนจะชื่นชอบ VIP คนนี้มาก ภายในกลุ่มมีมายาที่ยิ่งใหญ่ที่สะดุดตา หมาเจ้าจีรีบกระซิบกับฮั่นหลาง ผู้เชี่ยวชาญการหลอมที่มีคิ้วหนาได้ก้าวออกไปข้างหน้า และตบลงไปบนบ่าของนักรบด้วยความยินดีและกล่าวว่า นี่เป็นกลุ่มทาสที่แข็งแกร่งข้าต้องการพวกเขาทั้งหมด จู่ๆฝูงชนก็เงียบ กลุ่มทาสที่มีพรสวรรค์เหล่านี้ มันเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาด พวกเขาถูกจับตามองโดยฝูงชนมากมาย แต่พวกทาสเหล่านี้ก็ได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญการหลอมคนนี้ แต่ก็ไม่มีใครบ่นอะไร เพราะว่าเขาเป็น VIP ของราชาแฟนตาซีเนปจูน ถ้ามีใครจะทำให้เขาต้องอับอายต่อสาธารณชนแล้ว ก็เหมือนกับเป็นการกระทำต่อราชาแฟนตาซีเนปจูนด้วย ทุกคนสามารถจินตนาการผลลัพธ์ที่ออกมาได้ ทันใดนั้นฮั่นหลางก็ยิ้มออกมา ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า ช้าก่อน ข้าก็ชอบนักรบเหล่านี้เช่นเดียวกัน ทั้งตลาดพลันเงียบสนิท และทุกคนก็หันมองไปที่ฮั่นหลาง